คุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของความรัก ความรักนั้นถ้าเป็นความเชื่อของฮินดูโบราณนั้นเราจะเรียก สื่อถึงพระองค์ไหนได้บ้างครับท่านครับ
คือจริงๆเราก็แล้วแต่นิกายอีกเช่นกันนะฮะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่คนอินเดียหรือใครทั่วโลกเนี่ยเขารู้จักก็จะบูชา พระกฤษณะเจ้า
ครับ
นะพระกฤษณะเจ้านี้ก็คือเป็นประวัติของอินเดีย
ครับ
เป็นอิติฮัสนะเป็นประวัติศาสตร์ของอินเดียในเรื่องของมหาภารตะเรื่องอะไรต่างๆนานี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระกฤษณะ
ครับ
ทำไมพระกฤษณะจึงเป็นเทวดาหรือเป็นรูปรักของของความรักก็เพราะว่าลีลาของพระกฤษณะเนี่ยเป็นเจ้าชาย
ครับ
เจ้าชายเนี่ยคือหล่อ
ครับ
นะเท่นะมีรสนิยมทุกอย่างนี่รวมอยู่ในนั้นมีความสามารถมีความเก่งกาจ
ครับ ทราบว่าท่านผมดูจากรูปแล้วท่านจะเป็นเทพที่แต่งตัวมากพอสมควร
ใช่ฮะพระกฤษณะก็คือเป็นเจ้าชายเนี่ยนะมียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆแล้วก็มีความรัก
ครับ
แล้วก็มีบริวารแล้วก็สมหวังในความรักหมดมีข้าทาสบริพารมีผู้คนที่หลงรักต่างๆ
ครับ ทราบว่าท่านเคยท่านได้ได้อภิเษกทั้งเทวีท่านชื่อเทวีอะไรนะท่าน
คือเอ่อมีเอ่อมากมายนะมีทั้งที่อยู่ในวังแล้วก็อยู่นอกวัง
หลายตำแหน่ง
มีมากมายก็เหมือนกษัตริย์นะกษัตริย์ที่จะมีความรัก
อ๋อ แล้วที่มีรูปคู่รูปคู่ท่านที่ออกประจำ
มากมาย ก็มีพระแม่ราธา
พระแม่องค์องค์นี้คือองค์ไหนคือท่าน
พระแม่ราธาก็เป็นโกปี นะก็มีมีความ เหมือนกับโกปี
คือยังไงให้โกปีคืออะไร
โกปีก็คือคือคนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวัว
อ่า
นะพระกฤษณะเจ้าเนี่ยนะก็ออกไป
มีบริวารเป็นวัวด้วย
ออกไปเสร็จแล้วก็มีสาวๆเนี่ยนะฮะที่เป็น สาวเลี้ยงวัวสวยๆเนี่ยนะฮะเมื่อได้ยินคุยของพระกฤษณะนะในการเป่าพวกเขาก็จะมา
ครับ มานั่งดูล้อมนั่งล้อม
นะเขาก็จะมาจะมา
อ๋อรูปนี้เคยเห็นที่ท่านกำลังเป่าคุยมีผู้หญิงมาล้อมเยอะมากเลยเคยเห็นรูปนี้เคยเห็นอยู่นั่นคือความเชื่อของพิเศษทราบว่าพระกฤษณะนี่เคยอภิเษกกับเทพที่เป็นผู้ชายด้วยกันด้วย
อ่า คือมันมีหลายหลายนิกายและแต่ละนิกายก็จะมีความเชื่อของแต่ละเทพเจ้าเนี่ยแตกต่างกันออกไป
ในความเชื่อ
นะแล้วไม่ผิดนะฮะที่อีกนิกายหนึ่งว่าพระองค์หนึ่งเป็นแบบนี้อีกนิกายหนึ่งว่าพระอีกองค์หนึ่งมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ความเชื่อแบบนี้ไม่แปลก นะมีมากมายความเชื่อ
อ๋อ คาถาที่จะสื่อถึงคือพระกฤษณะเทพแห่งความรักและการปกครองยังไงครับท่าน
คือ เราจะเห็นนะมนต์ที่ในประเทศไทยหรือกรุงเทพเนี่ยจะเห็นได้ยินบ่อยก็คือโอม
อะไร
ฮะเรกฤษณะฮะเรกฤษณะกฤษณะกฤษณะฮะเรฮะเรฮะเรรามฮะเรรามรามรามฮะเรฮะเร
หมายความว่า
อันนี้ได้ยินบ่อยมาก
ท่านกำลังจะบอกอีกแค่ว่าพระกฤษณะกับพระรามนี่คือองค์เดียวกันอีก
คือมันเป็นมนต์
เป็นมนต์
นะมีมนต์มันจะเป็นมนต์เฉพาะของอันนี้คือมนต์ที่ได้ยินกันบ่อยๆนะแต่มนต์ในพิธีกรรมในยักษ์หน้าในการสวดตปัจยะก็จะแตกต่างกันออกไป
แต่ก็แต่แต่ก็ใช่ถ้าเราจะบอกพระนารายณ์พระวิษณุพระกฤษณะพระรามนั่นก็องค์เดียวกัน
อ่าก็คือเป็นเป็นเหมือนกับการอวตารลงมาแบ่งภาคลงมาจากเบื้องบนก็ลงมา
แล้วก็พระพุทธเจ้า
ตามยุคตามสมัยตามกาลเวลาที่พระเจ้าเนี่ยช่วย ภูมิภาคนั้นๆ
อื นั่นคือสิ่งที่เราจะสื่อถึงพระพระกฤษณะในคาถาอีกสักหนึ่งครั้งครับ
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
โอเคครับ นั่นก็คือคาถาที่เราจะสื่อถึงด้านความรักและการปกครองขอให้ทุกคนโชคดีเรื่องความรักครับ อันนี้เอา